ณดินแดนแห่งธาราพิภพ เป็นดินแดนคาบเกี่ยวระหว่างนครแห่งบาดาลและเมืองแห่งพื้นพิภพ เมืองนครบาดาลนั้นอยู่ใต้น้ำปกครองโดยพญานาคา ส่วนเมืองพื้นพิภพเป็นดินแดนแห่งพื้นดินปกครองโดยพญาครุฑ ซึ่งในอดีตกาลนั้นดินแดนทั้งสองนี้เคยสู้รบกันเพื่อแบ่งแยกดินแดนมาก่อน สงครามในครั้งนั้นกินเวลายาวนานและเกิดการล้มตายของประชากรทั้งสองดินแดนเป็นจำนวนมาก ครั้นพอเมื่อสงครามสงบสุขลงผู้ปกครองนครของทั้งสองดินแดนก็ได้ต่างคนต่างอยู่และต่างก็ปกครองบ้านเมืองของตนอย่างสงบร่มเย็น โดยที่เมืองใต้น้ำจะออกสู่ธาราพิภพได้ในเวลากลางวัน ส่วนชาวเมืองพิภพจะออกมาได้ในเวลากลางคืน หลายร้อยปีต่อมาเจ้าแห่งนครบาดาลก็ได้ให้กำเนิดบุตรธิดานางหนึ่งได้ชื่อว่า นางณัฐชนธิดานาคาผู้ซึ่งมีรูปโฉมอันงดงามดวงหน้าสวยสด จิตใจกล้าหาญปราดเปรียวแต่เธอนั้นจะมีนิสัยที่ดื้อรั้นต่อบิดาและมักจะหนีออกจากนครใต้น้ำเพื่อไปเที่ยวเล่นยังเมืองแห่งพื้นพิภพอยู่เสมอๆฝ่ายเจ้าแห่งนครบาดาลเมื่อเห็นว่านางณัฐชนธิดาสุดรักดั่งแก้วตาดวงใจของตนนั้นชอบแอบหนีไปเที่ยวเล่นยังเมืองแห่งพื้นพิภพ ก็ได้กลัวว่าธิดาของตนจะเกิดภัยจากชาวครุฑแห่งพื้นพิภพ จึงได้ตั้งกฎว่า ลูกสาวต้องกลับมายังเมืองบาดาลก่อนตะวันตกดินทุกครั้ง นางนาคาณัฐชนจึงไม่เคยเห็นเมืองพื้นพิภพในยามค่ำคืนเลยสักครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง ในวสันตฤดู นางณัฐชนผู้ซึ่งเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งามสะพรั่งก็ได้ออกจากเมืองบาดาลขึ้นไปเที่ยวเล่นยังเมืองพื้นพิภพเช่นเคย เมื่อขึ้นจากน้ำธิดานาคาได้กลายร่างเป็นหญิงที่มีรูปโฉมงดงาม ผิวพรรณผุดผ่องเรืองรองดั่งสายน้ำยามทิวาสวัสดิ์ นางนาคาณัฐชนเที่ยวเล่นชมนกชมไม้บนพื้นพิภพ อย่างสุขสมรื่นรมดั่งเช่นทุกวัน จนเวลาล่วงเลยมานานก็ได้เกิดพายุฝนกระหน่ำลงมา ทำให้ท้องฟ้าที่สว่างไสว กลับมืดมัวขึ้นทันตา ณัฐชนจึงได้หาที่หลบฝนจนไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งกลางป่าลึก หญิงสาวจึงได้เข้าไปในถ้ำเพื่อหวังจะหลบฝนที่กำลังตกลงมาหาใหญ่ ในถ้ำนั้นมืดมิดไร้แสงสาดส่อง บวกกับบรรยากาศที่เย็นยะเยือก ทำให้นางณัฐชนนั้นลืมวันเวลาที่จะต้องกลับนครบาดาล แล้วก็พลอยหลับไป จนพระอาทิตย์ตกดิน เข้าสู่ห้วงเวลาแห่งรัตติกาล และในคืนนั้นเองณัฐชนที่รู้สึกตัวจากการหลับไหลเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่า ตนนั้นไม่ได้กลับไปอย่างนครบาดาลก่อนตะวันตกดินอย่างที่บิดาได้สั่งเอาไว้ เธอจึงรีบออกจากถ้ำในทันที แต่ก็หารู้ไม่ว่า ในเวลารัตติกาลเช่นนี้คือเวลาที่ชาวเมืองพิภพ ออกมาเพื่อหาอาหารและบินเที่ยวเล่น ณัฐชนธิดาแห่งบาดาลเฝ้ามองชาวครุฑแห่งเมืองพื้นพิภพ ที่อยู่เบื้องหน้ามากมายด้วยความสนอกสนใจ พวกเขานั้นมีรูปร่างสูงใหญ่กำยำ มีปีกที่สวยงามสง่าและดูแข็งแกร่งช่างทรงอำนาจอย่างที่ตนไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน เจ้าเป็นมนุษย์เหรอ เสียงของชายผู้หนึ่งก็ดังขึ้นไกลๆ ทำให้หญิงสาวละความสนใจ จากชาวพื้นพิภพที่อยู่เบื้องหน้ามายังคู่สนทนาที่เธอไม่เคยรู้จัก ไม่ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่มนุษย์ และข้าต้องกลับเมืองของข้าแล้ว นางนาคาณัฐชนตอบพร้อมมองชายหนุ่มด้วยความตื่นเต้นเพราะรูปลักษณ์ของเขา ไม่เหมือนชาวเมืองของเธอเลยสักนิด น้ำเสียงนุ่มทุ้มทรงพลัง ร่างกายสูงกำยำผิวพรรณสวยงามดั่งทองทา หน้าตาคมคายดวงตาเฉี่ยวที่ดูลึกลับแต่ทว่าเป็นมิตรพร้อมปีกสีควันบุหรี่มันเงา ดูสวยงามและน่าเกรงขามในคราเดียวกัน อย่าเพิ่งไปไม่ได้หรือ ไหนๆเราก็พบกันแล้วเที่ยวเล่นด้วยกันสักประเดี๋ยวเถิด ครุฑหนุ่มผู้มีนามว่าปักษินายังคงเร้าให้นาคาณัฐชนอยู่เที่ยวเล่นกับตนที่นี่ ฝ่ายนางณัฐชนทนคำรบเร้าของปักษินาไม่ไหว จึงได้หลงลืมคำสั่งของบิดา และเที่ยวเล่นท่องราตรีบนเมืองแห่งพื้นพิภพ กับครุฑหนุ่มเวลาล่วงเลยไปดึกดื่น ก่อนที่ณัฐชนจะต้องกลับสู่เมืองบาดาลทั้งสองจึงได้สัญญาต่อกันว่าจะกลับมาพบกันอีก หลังจากวันนั้น นางนาคีณัฐชนก็ได้ลักลอบออกจากเมืองบาดาลเพื่อนัดพบเจอและออกเที่ยวกันกับครุฑปักษินาอีกครั้งและหลายๆครั้งต่อมา จนทั้งสองมีความสนิทสนมผูกพันกันและเกิดเป็นความรักใคร่ กระทั่งวันหนึ่งเจ้าแห่งนครบาดาลได้รู้ความจริงว่าธิดาของตนแหกกฎและได้มีสหายเป็นชาวครุฑแห่งนครพื้นพิภพก็ได้เกิดพิโรธอย่างรุนแรงจึงยื่นคำขาดไม่ให้นางณัฐชนขึ้นไปยังเมืองแห่งพื้นพิภพอีก ไม่เช่นนั้นตนจะบันดาลให้นางณัฐชนไม่สามารถกลับมายังเมืองบาดาลได้อีกชั่วชีวิต ฝ่ายนางนาคีณัฐชนผู้ถูกกักขังก็เกิดความทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่ได้เที่ยวเล่นอย่างอิสระ ซ้ำยังถูกห้ามไม่ให้พบกับครุฑปักษินาอีก จึงได้หาวิธีที่จะได้พบกับครุฑหนุ่มอีกครั้ง และได้ให้บริวารของตนส่งข่าวไปบอกแก่ปักษินา ฝ่ายปักษินาที่นับวันก็เฝ้ารอนางณัฐชนอยู่ เมื่อรู้ว่านางณัฐชนนั้นโดนกักขัง ก็เกิดความกลัวว่าจะไม่ได้พบกับนางอีก จึงได้ขอร้องให้เจ้าแห่งนครพื้นพิภพผู้เป็นบิดาช่วยไปเจรจาสู่ขอนางณัฐชนให้มาเป็นชายาของตน เจ้าแห่งพื้นพิภพเห็นว่าบุตรของตนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ด้วยความเสน่หาในตัวนางณัฐชนก็เกิดสงสารจึงได้ให้บริวารของตนส่งข่าวไปขอเจรจาด้วยดีกับเจ้าแห่งนครบาดาล ฝ่ายเจ้าแห่งนครบาดาลนั้นเมื่อได้รับสารแล้วก็เกิดพิโรธโกธายิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่อยากให้ธิดาของตนมีสวามีเป็นชาวครุฑ ด้วยความรักและหวงแหนในบุตรของตน เขาจึงได้ส่งสารกลับไปยังเจ้าแห่งนครพิภพ ว่า หากอยากให้นางณัฐชนไปเป็นชายาของบุตรชายก็ต้องข้ามศพของตนไปก่อน สิ้นวาจาที่เจ้าแห่งนครบาดาลได้ลั่นออกไปไม่นานก็เกิดสงครามครั้งใหญ่ ระหว่างทั้งสองนครอีกครั้ง ฝ่ายนครแห่งพิภพ ได้ระดมไพร่พลทั่วแผ่นดินทั้งครุฑและไพร่พลมนุษย์เพื่อโจมตีนครแห่งบาดาลอย่างไร้ความปราณี เหตุเพราะไม่พอใจที่ถูกท้าทาย ในที่สุดนครแห่งบาดาลก็ไม่สามารถต้านทานกำลังพลอันมหาศาลของฝ่ายนครพิภพได้ ทำให้นครบาดาลถูกโจมตีจนเกิดไฟบรรลัยกัน ส่องสว่างไปทั่วทิศในเมืองบาดาล ผืนน้ำที่เคยสงบร่มเย็นกลับร้อนระอุอย่างกับเมืองนรก ทำให้ชาวเมืองและสัตว์น้อยใหญ่ ต่างล้มตายจนเกือบสูญสิ้น จากสงครามครั้งนี้ทำให้นครแห่งบาดาลถูกทำลายอย่างราบคาบ และนางณัฐชนก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการกักขัง และได้พบกับครุฑปักษินาอีกครั้ง เมื่อนางณัฐชนคืนมาอย่างนครพิภพ ก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับครุฑปักษินา บุตรแห่งเจ้านครพิภพ ส่วนเจ้าแห่งนครบาดาล เมื่อตนพ่ายแพ้แก่สงคราม ก็ได้ลั่นคำสาปต่อนางนาคาณัฐิชนธิดาของตน ให้สิ้นฤทธิ์แห่งการเป็นนาคา และไม่สามารถว่ายน้ำกลับมายังเมืองบาดาลได้อีก สิ้นแห่งคำสาปนั้น เจ้าแห่งนครพิภพก็ได้ประหารเจ้านครบาดาลให้สิ้นชีพไป ตามคำท้าที่เคยรับไว้ แล้วนครบาดาลที่มีมานับร้อยปี ก็ได้สูญสลายลงอีกครั้ง ฝ่ายนางณัฐชน เมื่อรู้ว่าบิดาของตนโดนประหารแล้ว และตนนั้นก็ยังไม่สามารถกลับไปยังเมืองบาดาลได้ นางก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จนตรอมใจและล้มป่วยลง การป่วยของนางณัฐชนนั้น ไม่ว่าหมอจากที่ใดในผืนแผ่นดินก็ไม่สามารถรักษาได้ และต่อมาไม่นาน นางณัฐชนก็ได้จบชีวิตลง ซึ่งทำให้ปักษินาสวามีเกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ในที่สุด นางนาคาณัฐชนและครุฑปักษินาก็ได้พลากจากกันอีกครั้ง ดังโชคชะตาเล่นตลก เพราะต่อให้ฝ่าฟันให้ได้รักกันยากมากเพียงใด แม้แต่ต้องทำสงครามจนเสียบ้านเสียเมืองเพื่อแย่งชิงได้มา ก็ไม่อาจครองคู่กันได้อยู่ดี และนี่คือตำนานความเชื่อที่สืบกันมา ว่านาคกับครุฑไม่สามารถครองรักกันได้ นั้นมาจากคำสาปของเจ้าแห่งนครบาดาล ผู้ที่พ่ายแพ้สงครามนั่นเอง